ขี้หงุดหงิด ขี้โมโห เหวี่ยงวีนแบบไม่มีเหตุผล ระวังนะคะ นี่อาจเป็นสัญญาณของฮอร์โมนไม่สมดุล อารมณ์เหวี่ยงหงุดหงิดง่าย อาจไม่ใช่แค่นิสัย แต่มาจากภาวะดื้ออินซูลิน ภาวะดื้ออินซูลินทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดแกว่งขึ้นขึ้นลงลง ส่งผลต่ออารมณ์โดยตรง เมื่อน้ำตาลในเลือดไม่สมดุล ฮอร์โมนความเครียดหรือคอร์ติซอลก็จะพุ่งสูงทำให้คุณอารมณ์แปรปรวน โมโหง่าย ภาวะน้ำตาลตกกระทันหันทำให้คุณหิว อารมณ์เสียและหงุดหงิดแบบไม่มีเหตุผล ถ้าคุณหรือคนข้างๆ มีปัญหานี้อยู่ โปรแกรม FeelGreat ช่วยให้คุณใจเย็นขึ้นได้ค่ะ เพราะมีไฟเบอร์คุณภาพสูง ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด ลดอาการน้ำตาลตกที่ทำให้อารมณ์แปรปรวน ชาเยบ้ามาเต้สกัดแบบพิเศษ ช่วยลดฮอร์โมนความเครียด สมองผ่อนคลาย อารมณ์ดีไม่เหวี่ยงวีน และยังช่วยให้คุณทำ fasting หรือ IF ได้ดีขึ้น ง่ายขึ้น นานขึ้น ช่วยลดความหิว ลดการแกว่งของน้ำตาล คุณก็จะคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น คนรอบข้างก็happy ไปด้วยนะ สุขภาพจิตดีขึ้น อารมณ์สมดุลขึ้นได้ ด้วยโปรแกรม FeelGreat ถ้าอยากใจเย็นขึ้นไม่เหวี่ยงวีน พิมพ์สนใจหรือทักหาบุ๋มได้เลยค่ะ แล้วเจอกัน bye.